สวัสดีครับนายครับเจอกันในคลิปเรียนรู้สู้โควิดนะครับวันนี้เรามาฟังเพลงเกี่ยวกับเจ้าโควิดนะครับมีชื่อว่าแพ้แน่เจ้าโควิดไปดูคลิปกันเลย
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกไปถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่างสองเมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไม่เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลยจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกไปถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่างสองเมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้ แน่เพราะพวกเรา
เป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อเรียนชมคลิปไปแล้ว ขอให้นักเรียนนะครับสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะครับไม่ว่าจะไป เซเว่นร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม เราจะปลอดภัยจากโรคร้ายเจ้าโควิดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ